มีข้าวเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้ลูก มีหน่อยนึงไหมพ่อเขาเทไว้เขากลัวนกมันมากินไงลูก แม่เอาให้ แล้วลูกไปไหนอะสองตัวลูกไปไหนลูกเราอะฮะ ลูกเขาที่เป็นพี่น้องกับ ชัชชาตินะคะ เจ้า จิตลิดกับจ้อยลอยอะโตแล้วนะคะแล้วก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่นะคะวิ่งไปวิ่งมาเขาจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งแม่ก็เอาข้าวไปให้บ้านหลังนั้นนะคะก็จะเงียบสงบหน่อยนึง เอาลูกอ่ะ อันนี้คือแม่ของชัชชาตินะคะ ก็คุยกับแม่ได้แต่ว่าจับเนื้อต้องตัวยังไม่ได้นะคะ แม่ก็มีแผนไว้ว่า เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยคงจะต้องเอา แม่ชัชชาติเนี่ยไปทำหมันนะคะเพราะว่าเหมือนว่าจะท้องแล้วก็ไปคลอดลูกใหม่อีกคอกหนึ่งหรือเปล่าแม่ยังไม่มั่นใจนะคะรอให้เขาพาเด็กๆมาก่อนนะคะ ว่าเด็กๆเนี่ยโตแล้วแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้แม่ก็เลยมีแผนไว้ว่าเดี๋ยวจะเอาเด็กๆเนี่ยใส่กรงไว้นะคะแล้วก็ให้แม่ของชัด ตะกี้เนี่ยวิดีโอมันหลุดไปนะคะมันหลุดไปมันข้อมูลมันเต็มมันก็เลยหลุดไปเลยนะคะแม่ก็จะพูดใหม่ว่า แม่มีแผนไว้ว่าจะเอาแม่ของชัชชาติไปทำหมันนะคะ เพราะว่าแม่ชัชชาติเนี่ยคลอดลูกมาหลายคลอดแล้วนะคะสุดสวยเขาชื่อสุดสวยนะคะ คลอดมาหลายคลอดแล้วก็เลยมีแผนไว้ว่า ถ้าคลอดล่าสุดเนี่ยนะคะหลังท้องของชัชชาติเนี่ยเขาน่าจะไปคลอดมานะคะ เดี๋ยวแม่จะปล่อยให้เขาเนี่ย พาลูกมากินข้าวก่อนนะคะพาลูกมากินข้าวแล้วก็จะจับลูกของเขาเนี่ย ใส่กรงเหมือนที่เคยใส่ชัชชาติไว้แล้วก็จับแม่เขาเนี่ยไปทำหมัน พอจับแม่เขาทำหมันแล้วเนี่ยแม่ก็จะเอาแม่เขาเนี่ยมาดูแลกับลูกในกรงก่อนนะคะแล้วก็อาจจะต้องปล่อยเลี้ยง เขาเรียกว่าเลี้ยงจรเนาะก็เลี้ยงจรเนี่ยแม่ก็ยังให้ข้าวให้น้ำเจ็บป่วยแม่ก็รักษาแต่แม่ไม่สามารถที่จะเอาเด็กๆเข้ามาไว้ในบ้านได้แล้วนะคะซึ่งก็เยอะมากพอแล้วนะคะเลี้ยงดูกันไปแบบนี้มีแพลนไว้อย่างนี้แต่ในตอนนี้เนี่ย คงต้องพักก่อนนะคะเพราะว่าในบ้านเองเนี่ยก็ยังทำไม่ครบเลยนะคะแล้วก็เด็กๆเนี่ยแม่ยังไม่เห็นว่าไปคลอดที่ไหนยังไงรอให้เขาพาลูกๆมาก่อนนะคะนี่คือแม่ของชัชชาติสุดสวยกินข้าวซะลูกทูนหัว มาลูกมา แม่ก็รักหนูจับไม่ได้นะคะแต่ว่านั่งคุยกันได้ จับไม่ได้ นั่งคุยกันได้อะไรกันได้ ถ้าจะจับเนี่ยแม่ต้องใช้สวิงครอบแล้วก็จับตัวเขาไม่ดุหรอกค่ะ แต่ทีนี้แม่ก็ ยังเข้าใกล้ได้ไม่มากสวยๆกินข้าวซะลูก เดี๋ยวตอนเย็นแม่เอาอาหารเปียกให้ เดี๋ยวพี่ไลพรมากินนะ พี่ไลพรมันพาพวกมาเยอะเลย เดี๋ยวนี้พี่ไลพรก็พาพวกมากินข้าวเยอะเลยอะค่ะ พากันมาเป็นฝูงเลย แม่ก็เลยต้องเอาไว้ตามซอกตามอะไรอย่างเงี้ยให้เขาเข้าไปได้ไม่งั้นพี่ไลพร วุ่นวายค่ะ แม่วางไว้ตรงนี้นะแม่ไปแล้วนะลูกนะ แม่ไปแล้วนะสุดสวยแม่ไปก่อนนะคะ เนี่ยเขาสวยนะคะ ตาเขาสีฟ้า เดี๋ยวไปทำหมันกันนะลูกนะ หนูพาลูกมากินข้าวก่อน แล้วเดี๋ยวแม่พาหนูไปทำหมัน นี่คือชีวิตแมวจรนะคะ มีอีกเยอะนะ แต่เดี๋ยวแม่จะค่อยๆทำไปทีละตัว พอว่างปุ๊บ เห็นเขามากินข้าวก็เลยได้จับมือถือ เพราะจริงๆเนี่ยไม่ค่อยได้แบบออกมาข้างนอก ก็คือข้างนอกโรงรถเนี่ยไม่ค่อยได้จับมือถือ แล้วตอนนี้ก็คือว่า พอดีกับการเอามือถือออกมาก็เลยได้ทำคลิปให้กับ FC ได้ชื่นชมกันนะคะ เดี๋ยวแม่คงต้องจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ